สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านคลิปนี้เป็นคลิปที่2ของวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 นะคะเราก็มาตั้งตา ตั้งหน้าตั้งตาตั้งอกตั้งใจ <laughs> นอนรอนั่งรอเดินรอ รอวันที่ 16ใกล้คืบคลานเข้ามาใกล้จะถึงแล้วนะคะ พอ 16 ออกเสร็จเราก็นั่งรอยืนรอตั้งตารอแหกตารอห้วยว่าเป็นตาย่าน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะรอวันที่ 1แล้วก็รอวันที่ 16 อยู่อย่างเงี้ยแหละเอ้าชีวิตของคนเสี่ยงโชคเนาะ ชีวิตคนเสี่ยงโชคค่ะเป็นความหวังนะคะ เซียนจ่อยให้มาที่582นะคะ582และ74 582 74นะคะ2ตัวบนล่างมี58 52 82ค่ะ58 52 82นะคะ45 71 84 45 71 84อันนี้ของเซียนจ่อยนะคะ อันนี้ของเซียนจ่อยค่ะ ทีนี้เราก็มา นี่เลยค่ะ ปู่เสาล่าค่ะ ที่เป็นนี่แหละพี่น้องมัน งอเนาะใส่ไว้นี่ กับรถ745นะคะ ปู่เสาล่าให้มาที่745และ17 745 17ค่ะ บนล่างก็จะมี74 75 45 71 51 41พิจารณาดูนะคะว่าเราจะชอบหรือเปล่านะคะถ้าเราไม่ชอบเราก็ มองผ่านไปเลื่อนไปนะคะ ถ้าเราชอบเราก็แคปหน้าจอเอาไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถ้าเราชอบถ้าเราไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านไปนะคะ745นะคะ745เป็นเลขของปู่เสาล่าและก็17บนล่างมี74 75 45 74 75 45 71 51 41ค่ะ71 51 41นะคะพิจารณาดูเด้อพี่น้อง มักกระจัดคัดเขาก็เลื่อนผ่านค่ะ แม่ย่าบางบทนะคะอ๋อเห็นแล้วพี่น้องมันนั่น สาวดำเอาวางไว้ในรถมันคือสิเป็นพับอยู่แล้วเนาะ อ่ะ แม่ย่าบางบทให้มาที่178นะคะ178กับ2ตัวก็จะมี18และ54 1854นะคะ ก็ ไปเขียนซ้ำกัน78 2ครั้งเลยหรือว่ามันจะออก78มือพาไปค่ะนะคะ17 78 17แล้วก็78 7ที่จริงอาจจะเขียน18นะไปเขียน78นะคะ78ซ้ำกันเลยไปเขียนไว้ข้างบน18นะคะ178และ54นะคะ2ตัวก็จะมี17 78 18 75 84และ15นะคะอันนี้คือเป็นเลข ของแม่ย่าบางบทค่ะ มาต่อเลยนะคะ ปู่ในป่าช้าค่ะ ปู่ในป่าช้าให้มาที่071นะคะ โอ้ยเลขสวยนะ071เนาะเลขสวยเลขสวยค่ะ เลขสวย071นะคะ071ปู่ในป่าช้า071แล้วก็80 071แล้ว80 07 01พูดถึงเลข01มันยังไม่ได้ออกนานแล้วนะไม่รู้มันจะมางวดนี้หรือเปล่า นะคะ07 01และ71ออกอะไรก็เพราะว่าเนาะขันออกเบิ่นออกหามเนี่ยเมดแห้งเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยมีไผซื้อเด้ส่วนมากก็สิมีตั้งแต่ เพิ่นแล้วอัน แม่ค้าขายที่เพิ่นขายบ่หมดน่ะ สิมักเหลือหมู่เลขบ่งามน่ะก็จังเลข00จังซี่ เลข32ก็บ่ค่อยมีผู้ซื้อมีตั้งแต่คนขายอะถูก <laughs> ค่ะให้เงาะให้เพิ่นได้ถูกแน่ตอนเนาะ ปู่ในป่าช้านะคะ071และ80 2ตัวก็จะมี07 01 71 78 18 08ค่ะอันนี้เป็นเลขของปู่ในป่าช้านะคะพิจารณาดูนะคะ FC ทุกท่าน ว่าเราชอบหรือเปล่านะคะ เราก็มาต่อกันเลยนะครับ ลืมเขียนเงิน ลืมเขียนว่าปู่ย่าสวนธรรมเนาะ ปู่388นะคะท่านให้มานะคะ ปู่388ก็ให้มาในงวดนี้นะคะ053และ71 053 71ค่ะ ฟันธงไปที่71นะคะตามที่พระอาจารย์บอกเนาะ สองตัวบนล่าง05 03 53ค่ะ05 03 53 57 51และ37 57 51 37พิจารณาดูค่ะชอบเราก็จัดนะคะชอบเราก็แคปหน้าจอไว้เพื่อที่จะได้นำไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ลุ้นรางวัลถ้าไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ความที่เราชอบก็ขึ้นอยู่กับใจเราเนาะ ใจเราชอบเราเห็นแล้วมันถูกตาต้องใจเราก็ไปหาซื้อนะคะ ในงวดนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะห้ามผิดหวังโดยเด็ดขาดแล้วห้ามผิดหวัง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ FC ทุกท่าน แล้วก็ เรามาพิจารณากันอีกงวด วันที่16พฤศจิกายนพศ2567ว่าจะเข้าไหมในงวดนี้